สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา พบกันอีกครั้งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ บ้าน จากที่ตั้งไว้สามแสนก็มาจบกันที่สามแสนห้านะครับ หลังจากอยู่มาแล้วเนี่ย สามเดือนนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูชมนะครับ ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าบ้านยังรกอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งอยู่ได้มาสามเดือนอะไรๆยังไม่ลงตัวนะครับ สวนหน้าบ้านเราก็เพิ่งทำได้ประมาณสามเดือนเช่นกันนะครับ ครับอันนี้โดยรอบตัวบ้านนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะครับ มีระเบียงครับ มีพาเพื่อนๆดูสวนหน้าบ้านด้วยครับ ก็มีผักหลายอย่างนะครับ ที่สามารถเก็บผลผลิตและทานได้แล้วนะครับ ลงมาก็เจอของกินกันเลยทีเดียวนะครับ หน้าบ้าน ครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบบ้านก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็ข้างบ้านก็จะเว้นไว้ข้างละประมาณสี่เมตรนะครับ เพื่อเอาไว้เดินไว้ดูรถเข็นนะครับ หลังบ้านก็จะ เป็นโคกหนองนาครับ ที่เราขุดไว้แล้วตั้งตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถกลับไปรับชมได้นะครับ นี่เป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยก็ยังไม่มีหลังคานะครับ เพราะว่างบประมาณเราจำกัดจริงๆนะครับ ก็มีแผนจะต่ออยู่นะครับ ในอนาคต อีก สองสาม ปีข้างหน้านะครับ มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เพราะตอนทำมาทำแรกๆเนี่ยครับ ไม่มีใครเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้ว ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ก็จอดได้สองคันนะครับ รถเก๋งสักคันหนึ่ง รถกระบะสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยกำลังพอดีนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูบนบ้านกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง บันไดสามขั้นนะครับ สูงประมาณ บ้านตัวบ้านสูงจากพื้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับ อันนี้รั้วก็ เป็นประตูครับ ประตู ที่ทำง่ายๆ ใช้เป็นประตูเลื่อนนะครับ ประตูก็เป็นบานกระจกนะครับ ไม้ฝาเชอร่านะครับ ทาสีนี้ ห้องน้ำประตูห้องน้ำจะทาสีดำนะครับ เนื่องจากว่าสีขาวดูแล้วไม่สวยนะครับ นี่มุมจากข้างบนนะครับ เป็น มุมจากระเบียงนะครับ เราจะทำระเบียงให้กว้างสักหน่อยนะครับ เพื่อเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ข้างนอกบ้านครับ ในห้องไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นัก นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของระเบียงนะครับ หน้าต่างอันนี้ก็ใส่เพื่อความสวยงามนะครับ ของในครัว แล้วก็เอาไว้ส่งอาหารด้วยเวลาเราทำอาหารแล้วก็เปิดส่งอาหารกันวางไว้ที่โต๊ะกินข้าว นะครับ โดยรอบก็ยัง ทำนากันอยู่นะครับ ก็บรรยากาศ ยังดีอยู่นะครับ ค่อนข้างดียังไม่ไม่เป็นเมืองมากนักนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในห้อง กันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับมันยังรกอยู่ ยังถึงแม้ว่าจะอยู่มาสามเดือนแล้ว แต่ว่า เราก็ยังไม่ได้ซื้อ ตู้หรืออะไรเก็บของให้เป็นระเบียบมากนักนะครับ ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ผ้าม่านก็ เราติดสองชั้นนะครับ มีผ้าโปร่งกับผ้าทึบนะครับ ห้อง สี่คูณห้าเมตรนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนด้วย แล้วก็เป็นห้องพักผ่อนด้วย เพราะว่ามันมีห้องเดียวนะครับ เอาไว้ สลับดูหนังฟังเพลงเวลา ฝน ตกหรือว่าอากาศร้อนๆนะครับ ที่เราทำงานไม่ได้นะครับ เราก็จะมานั่งพักผ่อน แล้วก็ดูหนังดู ซีรีส์ในนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นประตูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราจะเข้าได้สองทางนะครับ เข้าจากด้านในนะครับ แล้วก็เข้าจากด้านนอกด้วย เพื่อความสะดวกนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันครับ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับ จากมุมในห้อง อันนี้ก็ประตูด้านนอกนะครับ ซึ่งแขกไปแขกมาก็จะมาเข้าประตูด้านนี้นะครับ ก็ ห้องน้ำของเรากว้างประมาณสองเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ กว้างสองเมตรยาวสามเมตรห้าสิบ ก็จะแบ่งทั้ง โซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็ สะอาดของห้องน้ำนะครับ มีตู้ เก็บของนะครับ นิดหนึ่งเพื่อไว้เก็บผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของเราครับ มีถังลูกหนึ่งนะครับ ไว้เก็บน้ำเวลาน้ำไม่ไหล นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำ ทีนี้เรามาดูห้องครัวกันบ้าง ห้องครัวของเราสามเมตรห้าสิบนะครับ คูณสี่เมตร ก็ด้วยด้วยความที่เราไม่มีพื้นที่หลังบ้านนะครับ เครื่องซักผ้าอะไรต่ออะไรก็ต้องมาอยู่ในครัวก็ทำให้ กลายเป็นว่าแคบไปนะครับ ก็ยังไม่กว้างพอ แต่ก็พออยู่ได้สบายครับ บ้านสวนหลังเล็กๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ้านสวนหลังนี้ก็สรุปจบที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ไม่ไม่เกินนะครับ น่าจะหย่อนนิดๆ สามแสน สามแสนสี่ ประมาณปลายๆนะครับ ก็ตีสักประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ก็จบ ก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ ฝากกดถามลงไปได้เลยนะครับ ฝากคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะเอามาอัปเดตเรื่องการทำสวน หรือมีอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะมาลงให้ดูว่าเราทำอะไรกันบ้างกับบ้านสวนหลังนี้นะครับ บ้านสวนหลังน้อย บ้านสวนยามเกษียณ ขอบคุณมากครับ สวัสดี